สวัสดีครับผมมะยูสคาร์นะฮะวันนี้ก็นะครับอย่างที่บอกนะฮะว่าจะพามาดูรถเข้าใหม่นะครับคือสต็อกเข้ามานะครับทั้งหมดเข้ามา13คันนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่8คันนะฮะที่เหลือขายไปแล้วนะครับนะตอนนี้เหลืออยู่8คันนะครับก็จะมี D-Max นะครับจะมี FORTUNER แล้วก็จะมี Camry นะฮะตัว All New อีก4คันนะครับ มี Accord G9 แล้วก็มี Nissan Navara นะครับ อย่างคันแรกจะเป็นตัว D-Max นะครับ 3.0 DDI นะครับสีขาว นะคันนี้นะครับป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะคุณลูกค้า ดีเลย นะให้ดูแบบสภาพคร่าวๆนะครับว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับสภาพเป็นไงนะครับผม นี่นะครับเป็นตัว Z Passive Gear ตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับนะมีกล้องถอยหลังมีอะไรต่างๆครบเลย นะครับภายในก็จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้ นะตัวท็อปนะครับผม นี่เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ นะ เป็นเกียร์ออโต้เลยนะใครที่กำลัง หารุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับนะ นี่เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่เลยนะครับเป็นรถนะครับ ปี 2018 นะฮะคันนี้ปี 2018 177 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับสภาพโดยรวมนะฮะค่อนข้างสวยนะฮะค่อนข้างสวยเลยนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ นะฮะนี่ให้ดูแบบคร่าวๆนะตัวรถบางๆเลย นี่นะฮะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ นะครับ นะใครชอบนะฮะสามารถแคปหน้าจอนะครับแล้วก็โทรมาหาผมได้ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้นะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้นะครับนี่คือเรากำลังเช็คอยู่นะฮะรถเพิ่งเข้าใหม่กำลังเช็ครายละเอียดนะครับนะอีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัว 2.4V นะครับเกียร์ออโต้นะครับปี 2016 นะขับ2นะครับผม ตัวท็อปสุดนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ 2.4 150 แรงม้านะครับ นี่เลยนะสภาพรถนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับล้างนะครับขัดสีตั้งขายได้เลยนะฮะรถบางๆเลยนะครับ บางๆเลยนะฮะยางกู๊ดเยียร์นะฮะคันนี้ยางกู๊ดเยียร์ปี 2021 นะฮะ นี่เลยนะครับตัวรถเดิมๆนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฮะปี 16 นะครับผมเกียร์ออโต้ ตัวท็อปสุดนะฮะมี paddle shift ต่างๆครบเลย นะตัวนี้นะฮะดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับ นี่เลยตัวรถคือแบบ ล้างตั้งขายได้เลยนะฮะคุณลูกค้านี่เลยนะครับตัวรถสวยๆเลย นะฮะ ตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่เดี๋ยวเปิดมาให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะเดี๋ยวเราล้างอะไรเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีล็อตใหญ่นะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนของตัวแอร์ต่างๆภายในนะฮะน็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับเลย นะใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว Fortuner 2.4V นะครับ คันนี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะฮะ นี่เลยนะครับอันนี้คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ 28 เดือน 3 นะครับ อันนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ นี่เลย นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นพวก Camry นะฮะ All New มันจะมี 2.5 2.0 นะอย่างคันนี้นะครับ มันเป็นปี 18 19 20 นะฮะอยู่ประมาณนี้นะฮะคันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ นี่เลยนะครับ 2.0 G นะครับตัว All New เครื่องยนต์เบนซินนะฮะล้วนๆ นะครับไม่มีไฮบริดนะฮะตัวรถสวยๆเลยแทบไม่มีตำหนิเลยนะฮะลูกค้านะยางดันล็อกนะครับ ยางดันล็อกคันนี้เป็นยางปี 2022 นะครับดิสเบรกนะตัวท็อปสุดนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับมี blind spot มาให้นะครับ ภายในนะฮะค่อนข้างสวยเลยนะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่นะฮะในส่วนของด้านในนะครับ จอต่างๆนะครับ สวยๆเลยนะครับแอร์ออโต้นะครับ แยกองศาซ้ายขวานะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับผม นี่นะฮะ สวยๆภายในนะครับเบาะเบิดต่างๆไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะคุณลูกค้านะไม่มีตั้งแต่หลักหมื่นถึงแสนต้นๆนะครับผม นี่เลยนะครับมีม่านด้านข้างมาให้ นะด้านท้าย รถคือแบบสวยไม่ต้องทำอะไรเป็นรถปลดระวางนะครับคุณลูกค้าปลดระวางจากหน่วยงานนะครับ นี่เลยนะ นี่นะฮะตัวน็อตเนอร์ต่างๆไม่มีขยับเลย นะครับผมนี่นะฮะ ก็สนใจนะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับยังว่างอยู่ยังว่างอยู่นะครับ เข้ามานะครับแคมรี่โฉมนี้เข้ามา4คันนะครับผม นี่ให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ นะครับเดี๋ยว ล้างอะไรเสร็จเดี๋ยวเรามารีวิวแบบอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ คันนี้ นะครับป้ายทะเบียนนี้เลยนะฮะลูกค้านะครับแคปมาแล้วก็ add ไลน์ผมได้เลยนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นแคมรี่โฉมเดียวกันเหมือนกันนะฮะ ปี 18 19 20 นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดผม ลูกค้า detail ลูกค้าทักมานะฮะเดี๋ยวแจ้งมาให้ นะอย่างคันนี้ นะครับคันนี้ปี 2019 นะครับ รถลำดับที่1เลยนะครับปี 2019 นะครับผม นะตัว 167 แรงม้านะครับ 2.0 นะครับ นี่นะฮะมี wireless charger ต่างๆครบเลย นะฮะ ตัวนี้ไมล์หลักหมื่นนะครับตัวนี้ไมล์หลักหมื่นนะครับเบาะไฟฟ้า นะครับ นี้จะเป็นตัวเครื่อง 2.0 นะครับตัวเครื่อง 2.0 167 แรงม้านะครับผม นี่ตัวรถคือยังไม่ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะฮะ นี่เลยนะครับผม นี่นะครับ ภายในค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับผม นะรถของเรารับประกันอยู่แล้วนะครับ body โครงสร้างเดิมๆนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับรถไม่มีโดนนะครับรถไม่มีโดนเลยนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้า blind spot กุญแจนะครับ2ดอกนะครับ อีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้ ก็จะเป็นปีเดี๋ยวดูก่อนดูรายละเอียดแป๊บหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็ 2.0 นะครับ นี่เลย 2.0 นะครับไม่ถึงแสนนะครับไม่ถึงแสน นะครับรายละเอียดตัวรถนะครับเดิมๆนะครับปี 2019 นี่นะครับปี 2019 นะครับผม นี่เลยนะครับ สวยๆนะฮะ รถการันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ให้ดูกันแบบคร่าวๆเนาะ นะครับ พอดีทาง ทีมงานกำลังเช็ครถอยู่ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับ Camry นะครับ Camry 4 คันนะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับ Honda Accord G9 นะครับ Accord G9 สีเทานะครับ คันนี้นี่ Honda Accord G9 นะครับ 2.0 EL สีเทานะครับผม นี่เลยนะฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะครับ นี่นะครับภายในครีมนะครับผมมีกุญแจมาให้ นะสวยๆนะรถของเราการันตีนะครับบอดี้โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เป็นสีเทานะครับใครชอบ ตัว Accord นะมีคันเดียวที่เข้ามานะครับ ภายในก็ค่อนข้างสวยนะครับอันนี้ทีมงานกำลังลอกลายอยู่นะครับผม แล้วก็อีกคันหนึ่งคันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น Camry อีกคันหนึ่งนะครับ โฉมนี้เรามีมา4คันนะครับนะรถเดียวกันเลยนะครับเป็นรถ ปลดระวางนะครับ รถปลดระวางภายในสวยๆนี่นะครับภายในสวยๆเลยนะครับ กุญแจ2ดอกนะครับ กุญแจ2ดอกนะตัวนี้ นะฮะสวยๆนะสวยๆเลย นะฮะใครชอบคันไหนยังไงก็นะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับดูเลขป้ายได้เลยนะครับ นี่ป้ายทะเบียน2760นะครับผม นี่เลยนะ นี่นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ให้ดูแบบคร่าวๆก่อน นี่เลยนะครับ สวยๆแล้วก็จะเป็น นิสสันนาวาร่านะครับนาวาร่า Black Edition เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะใครชอบคันไหนยังไงก็โทรมาหาผมได้เลยนะฮะ 0843848404 นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ เข้ามา 13 คันนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 8 คันนะ ก็คือ ปล่อยให้เพื่อนๆไปแล้วนะฮะที่เหลือก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ก่อนจะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ